สวัสดีครับ กระผมนายวรปรัชญ์ สว่างศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีครับ บทอ่านที่ 1 พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา พระนิพนธ์พระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส บทอ่านที่สอง บังคมพระนางเกล้าจอมบดินทร์ กราบปรมานุชิตกวินแก่กล้า งามมรดกแห่งปฐพิน เพชรพราง ยืนยิ่งมานานช้าง ชื่นแท้หทัยไทย ดังสะพานเชื่อมไทยสู่ชน พระวิสัยทัศน์ภูวดลเด่นลา ปรมานุชิตมหาพล อัจฉริยภาพเฮย จึงวัดโพฟองฟ้า มิ่งแก้วนิรันดร์สมัย บทประพันธ์ของอาจารย์ชมัยภร แสงกระจ่าง